ครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งกำลังประชุมด่วนเป็นอย่างน้อย
จะอยู่ตรงทางเข้าทางฝั่งอีสาน
ไปขัน6 โมงเช้า
ขอ แจ้งยอดที่ไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับผม ยอด
ประชุมอยู่
ยอดทำบุญทั้งหมดนะครับ 102,804 บาทครับผม วันนี้ครับแล้วก็ยอดมาลัยลูกสาว 47,535 บาทครับ แล้วก็ยอดทั่วไป
ก็ได้น้อยเดียว
ก็เอายอดทำบุญเปลี่ยนกันไหมล่ะ เอายอดเธอให้วัดเอาวัดให้เธอไหมล่ะ เอาไหมอ่ะ
ของวัด
เอาของวัดให้เธอเอาของเธอให้วัดไหมล่ะ
คุณจะโอนของวัดไหม
เออ เอาแค่นั้นโอเคยอดแจ้งแค่นี้นะครับผม 102,804 บาท หมดธุระแล้วครับผม
หมดธุระแล้วก็ถอยค่ะ ถอยค่ะพ่อ
ลืมความบอกว่าฟังกันละ บอกไปซ้ายไปทางขวาบอกว่าย่างไป
ก็บอกให้ยาแต่ต้องเฮ็ดแหม่
เดี๋ยวออกไปทางหน้าเลยค่ะ ออกไปข้างหน้า ไปฟังใกล้ๆกัน ไปฟังประชุมใกล้ๆกันเลยโทษนะคะ
โตอีหยังวะยังนี่เจ็ดเจ็ดยังนี่
เออ
แก้ว
เออ เจ็ดเจ็ดอีหยัง
ตามลูกเอาเขียน
เขียนเลย
บอกเลยดิจ้ะ
เขียนเอาเลย
ตามเป็นลูก
เบิ่ง
พิทะพิทยา
พิทยา
อาวุโส
มาแต่ใส่
อาวุโสโอเค
พ่อพูดจะใส่
ชัด ชนนิกาดิผู้ใด
กินอะไรวะ
ยวงมณี
กินอะไรวะอยู่หัว
ฮะ
เห็นอะไรวะอยู่หัวสามคน
อ๋อ
อะไร
ใครไป
เข้าวันอะไร
ใครไป ที่บุได้ส่งมาแล้วเดี๋ยวเขียนว่ามาอะไร มันพูดเร็วดิ
ยังหลับเป็นบาป
มาอะไร40,000
มาแล้ว จุ่มอยู่เดียว จุ่มอยู่เดียว
ว่าชิตา แม่
เป็นยังลูก
วิทยา
อันนี้ขนาดนอนหน่อยด้วยนะ
เฮ็ดหยัง
นอนนะแต่นอนอยู่
ครับ
หน้าห้าน ไปเฮ็ดหยังหน้าห้าน
ไปโต๊ะมือคนซื้อ
เมื่อวานนี่ก็
โต๊ะอยู่
โรเม
ตอนนี้หน้างานกี่คนแล้วอ่ะ
เออ
ของบ้านเราไปกี่คนแล้ว
อ่านให้แม่ฟังแน่
เนี่ยนะ
บาซี
เสื้อสีดำ
โลกภา
เสื้อสีดำปากกาคุก
ยุทธศักดิ์เพิ่มมา
เสื้อยืด
โชคชัยเสริมแสงชนทิกา
ที่หน้าห้านนั่นแหละพูดถึงหน้าห้านแหละบ้านเรากี่คนแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้ไปยังเมื่อเอาหน้างานก็ได้มึงใส่ใส่ไหนมึงพิมพ์มา
เจเจสี
ไปดูลูก
เออเออ
เฮาเฟือง
เป็นแบบดูหน้างานก่อนแล้วพอ
หานี่คืออย่างหัวเจเจสีเฮาเฟืองเหรอ
ก็ต้องเอาตัวสูงๆไปไง
ก็ถือคือมัน
นี่ไงนี่ไง
เจเจเจ
ซ้ายขวากลางกลาง
สี
เขียนอ่านอย่างดีแล้ว
พูดได้ละเอียด
กตัญญูกตัญญูกตัญญู
กตัญญูครับเจ้าน่ะ
เจ็ดสีมันจะใส่
ต่างกันเลย
ว่าแม่มาลูกอ่านบ่ออกไอ้คอยการบ่ออก
ใช่หรอ
นี่ไหม
นี่กับลายเส้นตัวเดียว
โอ้ยข่อยก็ว่าว่ากตัญญูเด้อว่าฉันเลขเจ็ดขึ้นไหม
ฟังคุณครู
แค่ตาจีพิไล
แล้ว
พระ
นี่วัดพระมัน
อย่าง
ได้หลาย
พระสิทธิ์
พระสิทธิ์
ดับเบิลยู
พระสิทธิ์ครับพระสิทธิ์
ดับเบิลยูสอเสือมิหานากาศสฤษี
พระสิทธิ์ ทรายขาว
เลยพี่สิทธิ์นี่เหรอ
ใช่ไหม แล้วนี่เองพ่อเอง
เส้นเทศดีบอกว่าได้ไหวไหม
พระสิทธิ์ทรายขาวพ่อเอง เชษพ่อมัวจง
อยู่บ้านไหมขอให้ตัวเลขอยู่กับพ่อรปภบ้านนะ โอเค ได้
แล้วก็พ่อบ้านแล้วก็มาเด็กไป
บ่เหรอ
ที่ไหนรู้แต่รางวัล
เขาก็สอบพอเลย
ว้าว
ค่อยสลับบ้านเรื่องนึง
อยากให้พ่อไปคุมหรือเปล่านะ
ดีนะถึงแล้วรปภบ้าน
เอา FC มาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมากวนไหมรออีกแล้ว
ไม่มากวน
เดินมาแล้ว แม่จะมาถ่ายรูปที่นี่
แม่เดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้ ไปในบ้านอ่ะไปในบ้านก็ได้ กองกระถิ่นดีกว่าแม่
เข้าไป ป้าต้นกระถินบักใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมอบอะไรให้น้องด้วยไง
ต้นกระถินใหญ่มาก
เจ้าแม่อ้วน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แม่พีชกำลังหาข้าวให้เราทานนะครับ
ทำไมมืดจัง
อันนี้ไงก็
โอเค
วันนี้เป็นเมียพ่อเอกไง เมื่อคืนก็นั่งที่แม่
หาข้าวสู้แขกกินเนี่ย
ที่เด็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ซื้อเลข614กับ42
เลข614เลขรถ
42นี่
เนี่ยนะ
ไว้บ่อยฟังดิก็เลยบ่อยฟังตื่นขึ้นมาจำเลขนี่ยังบ่รู้อยู่ในหัวเนี่ย42 42เคยมานอนรีสอร์ทนี่เราถือเลขแม่น
เดี๋ยวผมหา
ตั้งแต่
ท่านบ่
เออ
ท่านบ่
42
ทัน ทันจ้ะ
ท่านเดียวนี่เมื่อไปนอน42ใช่ไหม
แม่น
เอาง่ายๆซะเดี๋ยว
ถือบ่ถือกันลองเบิ่งคู่ละ9บาท10บาท
เอ้าบ่มี
เอียงลอตเตอรี่บ่
แม่นครับ
อันนี้ไอ้ฟังคุณ
โอ้มีแต่เลขนะ
ก็ต้องตัดต้นไม้
ปลาอาหารน่าทานมากครับ นี่บ้านบุญพออีกไม่น้อยจัดไว้ย่างแบบเดี๋ยวได้พ่อไก่ทานยังเข้าไป
เขาตกลงมือบอกอย่ามันหลอกจ้า
ว้ายอย่าพูดนะ
สีขาวจำได้ไหมตอนหนูไปบ้านดอน ไปที่อุดรไงหนูขึ้นไปเติม
ใครที่ได้มอบอะไรให้
ใช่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 เป็นป้ายแดงอยู่ตอนนั้น นี่แหละแม่คนเดียวกัน แม่คนเดียวกัน
จับมือมันจับมือมันไม่เคยได้จับจักเทือ
แม่ได้จับมือหมานะครับ
มันไม่กินมาแล้วล่ะ
อันนี้
แมลงแม่กับเบิ้ง
อันนี้เป็นแม่น็อตบ้านฮักฟ้าใสเนาะ
แม่มาจากอุดรเลย
จากอุดร
จากอุดรแม่เป็นแม่น็อตอยู่บ้านฮักฟ้าใส
ใช่อยู่ในกลุ่มบ้าน
อยู่บ้านฮักฟ้าใส แม่ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละหนูไม่เห็นเองเลย แม่อยู่ในนั้นแหละนี่ แม่แอบดูหนูอยู่
ดูตลอดแต่ไม่ค่อยนั่นทำไม
สู้คนนั้นไม่ได้คนนั้น FC ตัวจริงใช่ไหมใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
รู้แต่เช้าจนเด็ก
แก้บนบอกว่าจะให้มาลัยถึงบ้านไงก็ต้องได้มา
ใช่ใช่ใช่
ไม่ให้ที่ไหนก็ได้เนี่ย บอกว่า
แม่เพิ่นขายที่ได้ค่ะมามอบอะไรให้น้องเพิ่นเปิดค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ